สืบเนื่องจากคลิปที่ผ่านมาบากคำได้ขับรถตั้งแต่ตัวเมืองซํำเหนือมาที่บ้านซบหาวมาที่เมืองศบเบาแล้วก็มาที่เมืองเสียงข้อนะพี่น้องบอกเลยว่ามาสุดนี้บรเป็นไปตามแผนจักอย่างพี่น้องเลยฝนตกไปมาลำบากเนาะแถมเป็นไข้อีกแต่ก็ ต้องทำใจเนาะเนื่องจากว่าเดินทางช่วงฤดูฝนการท้ายคลิปก็เป็นรถจักรรุ่นนี้มันมีเสียงดังเลยนะพี่น้องบวกกับคีขึ้นภูรถมันต้องได้เลงแหงแน่เพราะว่าเบาคำกับโตน้อยในฮะน,นเนาะรถมันจึงอืดเอาเป็นว่าฝากาพี่น้องกดไลค์กดติดตามเลยเด้เอผู้ใดมักสมธรรมชาติก็ติดตามเป็นํำกันเนาะเดี๋ยวบบาคำ พาไป h ับ s มไปคลิปนี้เดินทางต่อน้ำกันจากเมืองแอดไปสู่ซําเหนือนะพี่น้องอดทนเบิ่งน้ำกันตื่มเด้คลิปภาคเหนือตั้งใจไปไทยให้เบิ่งถึงจะพิดแผนเดี๋ชักหน่อยกับว่เป็นอย่างนะพี่น้องคลิปนี้มีอุปสรรคให้เบิ่งเนาะติดตามไปน้ำกันเกลือจอยบาคาํานวจะอุปสรรคนี้ หม่สีฮอดสลามบินบรองข้างฝนจึงห้อยไป่น้งเลยโอ้นักน่วงไหลามาสุดนี่เนาะฝนตกลิ้นเป็นตาสร้างข้า,นาดน่ฝนก็เลยือหู้ว่าจงใจสิมาท่ายแล้วเฮ็ดเส้นนี่เนาะเห็นแล้วหมู่บ้านระวังทางนะโอ้หมู่้านเสียเนี่ย ูน้อยเนาะผู้ดำพี่น้องเไยเส้นทางเกาะถึงโอเคพี่น้องแต่เมืองแอดมันเน่ยเสียต่อขึ้นภูลงหุวยเนาะคันว่าสำเนาไปเมืองแอดนี่ค่อนขออ้างเพียงแต่จักน้อยหนึงน่งเนาะแต่ว่าเมืองแอดมาสำเนานี่ โค้งพี่น้องโค้งซ้ายโค้งขวาสวดสีฮอดเลย,ย,ย,ยว่าเนงนไงเสียดายฝนตกเนอะทายพอเต็มที่ที่จริงว่าสิทายแต่ละเมืองแต่ละเมืองให้มันอพอได้เบิ่มโดยสังเขปเนอะแต่ว่าฝนฝ้าจังสิก็เลยเอ,อได้ ก็ปิดอย่างเนรองได้เห็นกัปตาก็เดียวโอเคล่ะ่ายปีกย่อยไปเพื่อนกันเนาะซ้ำเหนือก็คนหลายชนชาติอยู่เลยพี่น้องคนไต้ดำเนาะคนมุ้งคนกะมมูก็มีไต้แดงก็มีอ่าหลายหลายหลายชนเผ่าเนาะ หลายชนเผ่าอ,อยู่เี่ยหมู่บ้านกันยอยู่แบบประหลประถานอยู่แบบพอประมาณหนึ่ง้านสน่ห์ถือว่ามาทายคลิป่วงนี้นขาดทึดเลยพี่นออ้องเด้อว่าสิมาทายพอ,อบรรยากาศขะักสนุกเนาะ พอบีนยนต์กับมืออื่น,นก็นเลยจำเป็น่ากับซ้ำเหนือตามแผนมือนี่เนาะฝนจินต,ตกสีแดงกันต้นได้ไปนงานลายหลังก็เป็นสีมังแล้วเนะลายหลังก็ยังเป็นไม่ยูตามที่เห็นน้ำกันเลยรถบานติดแคมทางเลยเนาะ ย่านรถเจือดใสเบาครับเนะาะโ่ไไวนอนรับจังใดเนาะคือ <c ười> บ้านหลังนีสั้ะนเะอาพวมีแนวกั้นเลยแคบทางนะแต่ย่านเนะี้ยรถเจือดมาใส่เนี่ยโอ้โพอจากสิบะแล้วยัยอะไรเนาเนะ จากนี้ไปซ้ำเหนือ39กนะิโลเมตรนับอีกอีกเจ็ดลัดกับวัสนาบินหนองข้างวาสนาบินหนองข่างาจากซ้ำเหนือแมน32กิโลเมตรพี่น้องนี่นะแหละโมบานระวังทางนะบ้านเสนวัดเสด็จ ทางต่อพี่น้องท่ายเอาโลดา้ากันท่ายเอาเวลากันหล,ลังจากฝนตกบระทาย <laughs> โบว์บานอยู่กลางภูลกลางผากประมาณนี้แล้ว,<อ>วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทนไม่พี่น้องเอป็นอย่างคือว่าซัน,นเพราะว่าอยู่เขตน,นี้เห็นซ้ายกับ อาจจะมีอยู่แต่กับแต่กับปอบันไดให้น่อหาไม่ใจงหายก่อนต้นไม้ต้นตอกอยู่ในป่าจะส่งง่ายก่อ,อ,อนพัฒนะขุนไหนคอยนะพี่นอ้องเอ้ยรถเกือบแรงบุบรถเกือบแรงบอกเสน้นน่องทราบออกคำแหงว่าจอยอยู่ใช้เลขสองเกือบบกขึ้น นี่นะ่าจะเป็นปอนขุดค้นดินมาถบสนามปิดหนองค่าตัวนี้ คืองานชนเผ่ากระตูกระต่างเลยเนาะคล้ายๆกันก่อนฮอสนามบินหนองคายนะเนาะซิกีสนามบินหนองสนามบินก็อยู่นาท้องเนาะอยู่ตัวในเมืองนั่นแหละแต่ว่าเป็นยนต์น้อยลงเนาะยนต์สิบปาบนดังไปปัญญาไอ้วันนี้แหละสลายเป็นลงอาเจี๋ครับ เอ6เอหกสิบเนาะผู้โดยสารประมาณหนึ่งร้อยคนประมาณนั้นเลยพี่น้องเด้เอาลบดับเมื่อคืนเลี้ยวขยวานี่แมนสนามบินนองข้างเนาะเลี้ยวซ้ายล้วไปซ้ำเนือน่าจะเขียนกิโลเมตรเซนตำเด้พี่น้องอเพื่อให้หู้นะเนาะ ัวไปสานามบินจนนี้ถ่าขายตักแตกขายอย่งนี้กเหลืออีก30กิโลเมตรเข้าสู่ตรงนี้นสำเนาของเราเลยเดี๋ยวคอยถ่ายบรรยากาศตามลายทางใไปนำเสนอกันะนะฝนก็ต้องปองแตกกันก็นนแ,นนนแล้วมบนนี่ต้องตบหัวเหยียกันนะฮัลโหล ส่มีหารอะรอีกอะไเดอจดหมายปลายทางเข้าที่พัก,กนนอาบน้ำกระดอนเป็นอะไรเป็ดไทยเป็ดน,นาำเป็นกับไงวะปลาโซนีฝักบเป็ดในการบันย่างขนาดนาะอยู่แค่ทางแล้วเป็ดกันเลย เชียร์ลูกไปใส่นอับันเนี่ยเป็นเรื่องปกติในประเทศลาวนะพี่น้องจะเห็นสันเลี่ยงอยู่ต่างหมดทางเนาะแบบที่เเห็นงูเห็นัวเห็นควอยเป็นเรื่องปกตินะนี่น่าจะเป็นเป็ดเบี้ยดหรือเป็ดปักกิ่งไงล่ะมันเป็ดก้าเหรือเป็ดเทพเนี่ยมันจะ ตัวใหญ่ก็เนี่ย,นนยอันนี้เป็นเลี้ยงกินไข่ปานขวดิน จากฝนเศร้าตกใส่ชีวิตตามปกตินเนะเดี๋ยวเดียวจะเข้าโพงเญียนาเดนพิทาที่หนึ่งเดือน,นเก้าน,นี่เนาะ สินท้าก็ถือว่าโอเคไปได้เรื่อยๆสิว่ายา,ากรกระดกระด้อวกับบมกันนั่นเนาะเพราะสิว่าละเพะกับประมาณ4% 5%นนี่แหละพี่น้องโอ้ยนี่เลี้ยงมา,าโอ้ไปใส่นอ้นองน้อยนี่ เดี๋ยวลำยไยพ่นกันนะอ๋อยี่ลําลำไยเอาไปกินขาบออ้า,อาวขอบใจไม่บายไปไซบันเน่ไม่บาย มาพี่น้องมาสีน้ำตาลเนาะบ้านลองเมาเมืองสำเนือแข่งหัวพันเนาะไปบ้านลองเอือกอนเลยพี่น้อง ถ้าทุกได้เป็นบ้านใหญ่นี่เพื่อนจะมากไว้ถนถะวในหลักกิโลเมตรนะคล้ายๆว่ามาร์คซ้ําเหลือเนาะมาร์คหนองข้างมาร์คเมืองแอดใช่ไหมเนะแต่ว่าจะบมาร์คต่อเรืองกันได้เนาะจะมาร์คเป็น,เป,นเป็นงานเป็นงานไปบมื่ครั้งผมก็จเจกันเนาะเป็นอย่างคือมาร์แข่งซัอนคือมูวคนไทยขอสิงงงหนาะ ขอเวลา,าไาซ้ำเนือกับเขียนมาซ้ำเดือแล้วกันแล้ว,นลวนเนาะประตองมาเขียนมาลองเอื้อนลองเอื้อนอย่างสินะฮะโอ้โหว่าบนอื่นเป็นพอ,อแต่ว่าอยเวลาเนี่เป็นแท่งซินะ่เนาะคือเส้นทางไปหลวงพระบางซะเนาะเพล่วก็ซิมีอนันไปเมืองเสียงเงินไปไซยะสินะหลายก,กิโลเมตรระหว่างทางก็จะเขียนเขียนประต่งกันตลอดเนาะเขียนประต่งกันปันได้ จะเว้นเว้นวางเว้นวางออะลองเอื่อดในปัจจุบันนีนยปัะทนมตนต้นผนทองโค้งกาศร้อยเหลือกอ,อ่ะมีเกาหลีกับญี่ปุ่นเ่ะพี่น้องสาบความเห็นอยู่เนี่ยแต่ญี่ปุ่นนี่เข้ามาซ้อยดนแล้วแหละ เกาหลีฮะก็เข mm ้ามาวันหนึ <br uch la uses> um, hey ่งเนี okay. mm ่ยเนาะโครงการสร้อยเรือส่วนลายเกาหลีเข้ามาก็สิเป็นเรื่องของการศึกษาเนาะบางเทือก็เข้ามาพร้อมกับศาสนาพระเยซูใชนไเป็นประมาณนั้นโอ้คุณบันดังเต้นหนึ่งซิโอ้ไปรุ่นไปรุ่นลองเดือด ายอย่างนอตน,นี้ยมียังขายด้วยเมีมักไฟพี่เนาะมีมักไฟมีนกแซลเนาะมักกล้วยมักกล้วยบ่ได้ขายเป็นวีอ่ไหมบ่ได้ขายเป็นวีอ่ะกินโบเบิร์นี่หลายโคดอืม,อม มันใครเป็นวีตี้บดได้ใครเป็นวีตี้อืมพันขายเ,เป็นเครือนะพี่น้องเลย เกลือลมันกระลายพน้ำพี่น้องจะสิกินจนังไลยผู้เดียวอีกเต้นขายเป็นหวีเป็นว่าเออสิบพันสาวพันสามสิบพันกับสี่สขอซื้อน้ำเพิอนมาแต่เป็นขขย<อ>เป็นขายเป็นเครือว่าเ,เ,เาต,ตเดนเท้าตัวน้ำเตอนนางแคมทางกกนางกางทางโกโก้สิโลเดนเนาะ ต้องเลยลรีกให้เพื่อนสั้นลายแม่ปิดศูนย์เพื่อนนางโกโก้ล้นฝนบ่อพออหยางหลังเนีมยมห่วยนะพี่น้องโอ้ยเป็นจังน่นอ๊อฟสิบเอ็ดเนย ฮะใครจะมองสีฮอดบ้านคนแล้วเน,ะนาะน่าจะมีห้านจอดอยางนี่พี่น้องห้านเปลี่ยนยางรถมาต่อนุ่กันเนาะบุฟโฮว่าเยียบไหมยังรถกันได้อ้าวจอดอยางพี่น้องเลยมองสีฮอดซ้ำเนี่ยระยางพันหัวเนาะอันนี้บ้านยังไง Banpatia, bát trà. nó. trà, nó. Hua, bài, yêu thích, xuống, đây. Một diện rồi đấy. bột. Ua sụp taco. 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 ขาดมั้นบ้าอืมอ้โสุปรบขาดใส่มาละไปอู้หูกลามหมดเออมันตัดหล่วหลวเน,น,นอเนอพูดประหลัวสุประ เตืบนเลยพี่น้องเอ้ยจูงนั่นเนาะมันมันไงนนี้เนี่ยคนถึงมาผูนายยาน้น้อยเยอะเนาะจูงรถเปลี่ยนเสร็จใหม่เลยพี่น้อง งานเทศงานว่าพี่น้องป่านน้เป็ละออมทีบร้วแล้วเนี่ย้น้เค่งโซ่ละไปส่งรถเจ้าของแลนเนจังจังจานตัวนี้มันขุม่มมืดหน่อยเหรอจังเเขียวเลยมปมมา้จังเลงงย แต่ฝนบโตกเนาะสนามหนังชีวิตเลยจูงรถผ่านสายฝน เรียบร้อยพี่น้องเนี่เตรีมออยมเดินทางต่อแบบนี้นะ เดินทางต่อนะพี่น้องไปบ้านป่าจาเมืองซับเหนือแข่งหัวพันเนาะจุดนี้โอ้มีงัวอยู่ใครอะด,ด้วยบ้านป่าจาเนาะใครจะมี้างซองเป่งก่อนพี่น้องใครจะมีกาล่าเนาะ เส้นเลยยุ่งขางนาดนี้น่เบาคนะับนลยฝนกับห,วนะห,นหน้วยนะีน่ยเฮ้ยไปต่อนอน้ำแข็นี่น้องเลยคอยถ่ายคอยตัวเป็นเรเดอร์เลยเจสซี่ันกี้พี่น้องครับนย่แดงรถนือว่าราคาพอแพงนะอ่ะตอนนี้ก็ฮอซีแยกเข่าซ้ำเนือแล้ว,นะเ,วเนาะเลี้ยวซ้ายนี่เป็นทางเลี้ยงเมืองเข้าตัวเมืองนะพี่น้อง ไปซื้อเป็นทางเข้าตัวเมืองด้วยกงเลยต่บอกคำสิไปซื้อนอะเดี๋ยวใส่กระซอดกันพี่บุญอิสว์จีนมาคุดค้นบริฮวได้เป็นขลงเนเขียนว่าแล่เอิญแล่แล่เอิญเด,ดี๋ยวเขียวว่า <c oughs> แออ่หานี่ Năm sắp cơ nha Năm anh em anh nhảy anh em anh em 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 ma nhảy em lai em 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 ma, em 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 ma em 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 ma เลี้ยวขวาเนี่เป็นทางเลีเวียงทางขึ้นเลีเวียงเลี้ยวขวาทางไปภูเราพูดละไปซื้อกับเข้าตบหนึน ไปมาปิดาัามมนแล้วเนาะปฮ้ตอนนี้มีเราคอยห่าไป ตัดผมองครับตาเบอร์ตาเบอร์ซัาเนอร์นี่แหละต้มเงับเนอรนะเงอนซัมเนเอรเน์เป็นร้ยตักนะตั้งขวดนี่แหละจะเป็นันองตื้อนะพันองตื้อซัเนอร์เป็นบ้น,น,น,ด,บนดั่งที่สุดใน เมืองสำเนอแล้วเนาะวัดปัวใสเดินไปนองลงพนวัดโพไใสนารามวัดเ,เก่าแก่ของสำเนืเนอนาการนำเต้มอยู่นี่มีงานบริจาคต่างๆผู้เด็กมาสิ่นมาเที่ยวกัมาได้เนาะ วัดโพไซวัดองคเตื้นขึ้นไปเทิงตั้งหากเพี่น้องอีกบ่อนนึงเนาะอยู่สูงกว่นนี้วัดโพไซส,สะนาะนาราม เขียนี้บ้านไม่กับบ่มีอะไรนะส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านปูดสองสันเกือบเบินนะดเดนะขำขอขดเป็นตลาดเลยตลาดโพไซขายตอนแรงจากสีซื้ออย่างหลอก,ก่อนกัดแล้วกัน โลเศษหกสิบเก้าสร้างเป็นกิโลสภาพบรรยากาศพี่น้องเลยไปซื้อสาละเปา่าใส่แมวในกันก้อนเท่าไหร่ไอ้สองเอาก้อนหนึ่งกันเลยสาลาเปาพี่น้อง aquí en el canal